สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำชุดห้องนอนรุ่น Opera ที่โดดเด่นด้วยตู้เสื้อผ้าพร้อมโต๊ะแป้งแบบ Built-in มาพร้อมกับเตียงขนาด 5 หรือ 6 ฟุต มี 2 ขนาดให้ลูกค้าได้เลือก หัวเตียงสามารถเก็บของอเนกประสงค์ได้ วัสดุเป็นไม้ MDF อย่างดี ความพิเศษของตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งนั้น เป็นสไตล์แบบ Built-in ที่มีความกว้างขนาด 2 เมตร ความลึก 60 เซน และความสูง 2 เมตร ทั้งหมดนี้จะเป็นขนาดที่รวมกับโต๊ะเครื่องแป้งภายในเซ็ตด้วย โดยตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบบานเลื่อนสไลด์ประหยัดพื้นที่ ภายในก็กว้างเก็บของได้เยอะ ราวแขวนเป็นอลูมิเนียมไม่เป็นสนิม ส่วนโต๊ะแป้งเป็นกระจกบานใหญ่ มาพร้อมกับ 3 ลิ้นชักในตัว ทั้งหมดนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 1,590 บาทเท่านั้น หน้าร้านของเราอยู่ติดริมถนนใหญ่ ถนนสาธุประดิษฐ์ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ถนนพระราม 3 กรุงเทพมหานคร โดยทางร้านมีบริการจัดส่งฟรีพร้อมติดตั้งให้ทั่วกรุงเทพและก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้าน ส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง แต่ละจังหวัดจะมีค่าจัดส่งไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถทักแชทสอบถามแอดมินก่อนได้เลย